ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็พามาดูถั่วนะครับนะ คือถั่วชุดนี้เนี่ยที่มัน มันไม่เสมอ เพราะว่ามันมันติดแรงนะครับนะ มันติดแรงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเสมอนะครับ อันนี้ก็คือจะได้แบบนี้ก็โอเคนะครับ ขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับ สายพันธุ์ ก็นะครับ สายพันธุ์ก็เป็นของเอ่อสอนแดงนะครับผม ลำน้ำพองสองนะครับผม เป็นสายพันธุ์ผักฝักขาวนะครับ
นี่ปิดไว้แล้ว
ก็ ก็ถือว่าผมทดลองนะครับ มันเลยได้ขนาดนี้ดกนะดกมาก แต่ว่าจะห่างสักนิดนึง เพราะว่า เขาจะ ตายนะ มีตายมีอะไรนะครับผม ก็เลยมันเลยห่างนะครับผม ก็ แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าปลูก ถ้าขึ้นเสมอแบบขึ้นกันพร้อมกันหมดนะ คือไม่เกิดการเสียหายตายเนี่ย มันติดแรงนะครับนะ ก็ น่าจะดีกว่านี้นะ เพราะระยะระยะหยอดที่เราคำนวณแล้วมันพอดีนะครับ เราไม่ได้หยอดคู่แล้วสับแล้วนะ ลองดูแบบนี้นะ แต่เราหยอดคู่เนี่ย เราจะรู้ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ เลยไม่รู้นะ ไม่รู้หรอกตอนนี้เลยว่า เออหยอดแบบเนี้ยมันจะได้ยังไง เพราะว่ามัน โปติดแรงแรง ทั่วเดือนกว่ายังไม่ขึ้นข้างนะครับ พอ พอฝนลงมา เอาน้ำประปาลด <laughs> รอนะ นะ พอถั่วเดือนกว่านะถึง ถึงเริ่มจะขึ้นข้างฝนเริ่มลงมาให้นะครับนะ มันมันมันแรงแล้วมันมันร้อนมากก็เลยไม่ได้ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ เราเราก็ต้องเรียนรู้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ คือเราเราทำขายเราก็ต้องเรียนรู้ว่าไหนจะได้ดีกว่ากันนะครับนะ ผมก็พยายามศึกษานะครับ แล้วก็เอา ความรู้องค์ความรู้ที่เราศึกษานี่แหละทำนี่แหละ มันจะเป็นอะไรที่แบบดีที่สุดนะครับ เราก็จะได้แบบ ประสบการณ์ของเรานะครับผม โดยที่เราแบบ ไม่ต้องไป หาความรู้อะไรนะครับมา เราก็เรียนรู้ของเราไปนะครับ ศึกษาไป ทำไปศึกษาไปนะครับนะ นี่ครับก็งามแล้วครับนะ ห่างห่างสักหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าพอได้ นะครับห่างสักหน่อยก็พอได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นู้นก็เดี๋ยวคาเข้าไปดูข้างในนู้นเป็นของสอนแดงนะครับนะ ลำน้ำพองสอง นะครับ ก็ดกแหละสายพันธุ์เขานะครับนะ แต่ว่า เรา อยู่ที่เราแหละทีนี้นะครับว่า นี่นะครับ ดูฝักก็โอเคนะครับผมใครเอาไปไปหาซื้อมาปลูกได้นะ ไม่เป็นไรนะครับผม นะครับ ดูฝักนะครับ ปลูกได้ขนาดนี้โอเคนะผมว่านะแต่ว่ามัน ห่าง ห่างไปสักนิดนึงนะครับ ไอ้สามสี่ร่องนี้มันโอเคขนาดนี้มันถือประมาณเนี้ยถือว่าใช้ได้อยู่ แต่สี่ร่องห้าถัดไปอย่างเนี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ห่างมากมันมันตายเนาะ ช่วงมันร้อนนะครับ นี่นะครับร่องนี้ก็ หนึ่งสองสาม สี่ สี่ร่องนี้โอเคนะครับนะนะดูนะครับ ระยะระยะได้นะครับผม อ้าวสองตัวนี้มาเล่นในในในป่าถั่วอีกแล้วนะครับนะ นี่นะครับนะ นี่ร่องนี้ก็โอเคนะครับ แต่ร่องนี้ก็เริ่มห่างแล้วนะครับ นู้นก็ไปเสียตรงนู้นอีกนะครับ เนี่ยห่างนะครับผม แต่ก็จะได้ผลอยู่หรอกนะครับ เดี๋ยวก็ แตกออกมาอีกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าร่อง ไม่ดีนะครับ เราก็ประคบประงมกันมา โจนนะครับนะ <laughs> ปลูกตั้งแต่ พฤษภาเนาะ ปลายพฤษเอ่อต้นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาปลูกเสร็จฝนก็ตกใส่นั่นแหละเนาะแล้วก็ พอนั่นมาก็ทิ้งเลยนะครับฝนก็ทิ้งเลยนะครับ ก็ ก็น้ำ คือน้ำเราเราเราปีนี้มันแล้งก็เลยขาดน้ำเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบที่มารับชมให้นะครับผมขอบคุณครับ